คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำวันพุธ ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับกับเลขธูปหลวงปู่ทวดนะครับก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องได้คอมเมนต์เข้ามาทางไลน์นะครับว่าอยากชมเลขธูปหลวงปู่ทวดนะครับหลังจากได้มีความโชคดีนะครับกับเลขธูปปู่อยู่หลายงวดนะครับบางท่านก็เอาเลขบิดเม็ดเดียวของเลขธูปไป วิ่งนะครับก็ได้มีความโชคดีนะครับแอดมินก็จะมาจุดขอโชคนะครับ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกันนะครับก็รอลุ้นไปด้วยกันนะครับแอดมินก็จะจุดให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ชมไปพร้อมกันนะครับผม ครับผมก็จุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปหลวงปู่ทวดนะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับเป็นคาถาขอโชคนะครับเป็นคาถาขอหวยเป็นคาถาพระคาดานะครับก็มีนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อินทยสังเทวยสังพรหมยสัง มหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสัง มุนียสังมหามุนียสังจักกวัตติยสังมหาจักกวัตติยสังพุทธยสังปัจเจกพุทธยสัง อรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกาจริยายนสังเอเตนะยาเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวติโหนตุมหังนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยยะทีทางหุรูหุรูสวาหายะ สาธุสาธุสาธุขอบุญบารมีหลวงปู่ทวดถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขถูกจุดในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีลาภกับเลขธูปหลวงปู่ทวดทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปหลวงปู่ทวดก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับแอดมินก็จะของดใช้เสียงนะครับให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปหลวงปู่ทวดไปด้วยกันนะครับก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับผม ครับผมก็สุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับหลวงปู่ทวดนะครับก็ขอบุญบารมีหลวงปู่ทวดถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่ออกในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันพุธ ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีลาภกับเลขธูปหลวงปู่ทวดทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปหลวงปู่ทวดก็สุดแล้วนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับความเห็นก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วยนะครับสำหรับแอดมินเห็นนะครับก็จะคอมเมนต์ไว้ท้ายคลิปนะครับตัวเลขแนวทางก็สามารถรับชมได้นะครับเผื่อมีโชคมีลาภกับแอดมินนะครับ ครับผมสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบแนวทางเลขธูปหลวงปู่ทวดก่อนออกไปนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์แอดมินด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่ถ้าชื่นชอบเลขธูปหลวงปู่ทวดก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะครับผมเช่นเคยนะครับสวัสดีครับ